ผ่านมาแล้ว สอง สัปดาห์กับการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Animal Crossing เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า มีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ให้ค้นหาเต็มไปหมด ทั้งน้องๆ gyroid ที่จะมาบรรเลงเพลงให้ฟัง รวมไปถึงการปลูกผักเพื่อเอามาปรุงอาหาร สวัสดีครับ ผม Mossyman ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีหา gyroid และอธิบายระบบการทำอาหารครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาวิดีโอนี้ ผมอัดคอนเทนต์ในเกมช่วงเวลาวันเกิดผมพอดี แล้วก็เพิ่งรู้ว่าน้องอิซาเบลจะอวยพรวันเกิดให้เราด้วย เป็นฟังก์ชันที่น่ารักดีที่ผมไม่เคยได้ยินมาจากไหนมาก่อนเลย ยังไงก็ขอขอบคุณน้องอิซาเบลมากเลย มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า gyroid เป็นหนึ่งในไอเทมใหม่ล่าสุดที่ถูก add มาในอัปเดต สองจุดศูนย์ พวกน้องๆ gyroid ได้กลับมาให้พวกเราได้สะสมกันอีกครั้ง gyroid เป็นของตกแต่งบนผนังที่จะดุกดิกและเต้นตามจังหวะดนตรีในห้อง น้องๆนั้นมีทั้งหมด สามสิบหก แบบด้วยกัน โดยแต่ละตัวจะมีหน้าตาและเสียงที่แตกต่างกันออกไป ว่ากันว่า gyroid เหล่านี้อ้างอิงมาจากตุ๊กตาไม้แกะสลักของชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าฮานิวา ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ใช้สำหรับฝังลงไปพร้อมกับผู้ที่จากไปในพิธีศพสมัยก่อน และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคงทำให้ Animal Crossing นั้นดู dark ขึ้นมานิดนึง ก็ไม่หรอกมั้ง เราสามารถตามหา gyroid ได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือทุกครั้งที่เรานั่งไปเกาะสุ่มพิเศษของแคปเพนเราจะมีโอกาสเจอ gyroid fragment หนึ่งอันตามหลุมใต้ดิน เราสามารถนำเศษ gyroid กลับมาที่เกาะเพื่อทำให้มันกลายเป็น gyroid แบบเต็มตัวได้ โดยให้ไปฝังใต้ดินแล้วรดน้ำหนึ่งที ตรงที่เราฝังไว้จะมีควันขาวๆออกมา แสดงว่าเรานั้นทำสำเร็จ จากนั้นรอให้เศษ gyroid ต้มจนสุกหนึ่งวันก่อนที่จะมาขุดใหม่ เราก็จะได้รับ gyroid มาหนึ่งตัวทันที วิธีที่สองคือรอให้วันที่ฝนตกบนเกาะของเรา วันต่อมาหลังจากวันฝนตกหนึ่งในหลุมที่เราจะสามารถขุดได้บนเกาะก็จะให้ gyroid เรามาหนึ่งอัน แต่วิธีนี้อาจจะยากหน่อยเพราะหลุมที่จะเกิดนั้นสุ่มกระจายอยู่ทั่วเกาะ จึงอาจจะทำให้การหาหลุมนั้นค่อนข้างที่จะลำบากไม่น้อยเลย เรามาพูดถึงเรื่องอร่อยๆกันบ้างดีกว่า ผมเองก็แค่คนธรรมดาที่สรรหาแต่ของกิน การที่จะปลดล็อกการทำอาหารนั้นให้เราเริ่มจากการไปซื้อ ดี ไอ วาย จาก เอ ที เอ็ม ก่อน Be a Chef จะปลดล็อก แปด เมนูด้วยกัน และรวมไปถึง ดี ไอ วาย หม้อทำอาหารด้วย วิธีแรกที่จะปลดล็อกเมนูง่ายๆก็คือซื้อเมนูจาก Nook Cranny Basic Cooking Recipe จะปลดล็อกอีก แปด เมนู เมนูพวกนี้จะปลดล็อกของจำพวกเบเกอรี่ที่รวมไปถึงแป้งวีตและน้ำตาลทราย เราจะสามารถอบขนมปังเพื่อไปแจกน้องๆตามเกาะได้ การปลดล็อกเมนูอีก สอง วิธีนั้นจะมาแบบแนวสุ่ม เราจะมีโอกาสเจอ ดี ไอ วาย จากขวดบนเกาะสุ่มของแคปเพนและผมได้ยินว่ามีเกาะหายากที่เต็มไปด้วยพืชผักสวนครัว แต่ก็ยังไม่เคยเห็นกับตาเลยพูดได้ไม่เต็มปากว่ามีจริงหรือเปล่า ได้ยินมาว่าขวดบนเกาะนั้นจะให้เมนูมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เคยเจอก็อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะครับ อีกแบบหนึ่งคือให้เราแวะไปหาเพื่อนบ้านบ่อยๆ จะมีโอกาสที่จะเจอจังหวะที่น้องกำลังทำอาหารอยู่ น้องจะสอนเมนูนั้นมา อีกทั้งเรายังสามารถเปิดเกาะให้คนอื่นมาเรียนเมนูนี้ได้ด้วย วิธีสุดท้ายก็คือทุกครั้งที่เราจับปลาหรือได้วัตถุดิบอะไรใหม่ๆมา ตัวละครจะได้ไอเดียจากวัตถุดิบชิ้นนั้นมาเป็นเมนู ให้ลองกลับไปตกพวกปลาที่เคยบริจาคให้พิพิธภัณฑ์ไปแล้วอีกรอบ เผื่อว่าเราจะได้เมนูทำอาหารใหม่ๆมาเยอะแยะไปหมด ให้ตุนปลากระพงไว้ทำอาหารแจกเพื่อนๆได้กันหนำใจกันเลยครับ ส่วนพวกพืชผักสวนครัวเราสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์ได้จากสล็อตที่ชื่อว่า Leaf เราสามารถปลดล็อกให้น้องมาอยู่ที่เกาะฮาวีอย่างถาวรด้วย หนึ่งแสน bells แล้วน้องจะมาสุ่มขายเมล็ดสองอย่างต่อวัน นำเมล็ดพวกนี้ไปปลูกแล้วรดน้ำแล้วรออีกไม่กี่วันพวกเราก็จะได้พืชผักมาทำอาหารกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครเจอเมนูอะไรที่น่าสนใจหรือสะสม gyroid ครบแล้วบ้าง ส่วนตัวผมอยากจะลองทำอาหารจาก Animal Crossing ในชีวิตจริงดู แต่ไม่รู้จะได้ลองทำหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันในเกมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ